ผม ที ซี Channel นะครับผม ก็นี่แหละครับวัสดุมาแล้วนะครับผม วัสดุช่างก็จะมีสังกะสี ยี่สิบ แผ่นนะต้องขอขอบคุณน้องหมวยนะครับผม น้องหมวยที่ได้อ่าสนับสนุนสังกะสีแล้วก็มีท่อ นะ นะครับนี่ก็ช่างก็กำลังจะเอาสังกะสีมาวาง ส่งให้ถึงบ้านเลยนะโอ้ดีมากๆเลยนะ อ่าบริการส่งถึงบ้านเลย
พอแล้วพี่
นี่ครับ ท่อก็สิบท่อแล้วก็มี อ่า
เดี๋ยวจะหาอย่างพกยัน
แล้วก็มีก๊อกน้ำแล้วก็ข้อต่อด้วยเนาะ เอามาแล้วเอาเราล่วงหน้าเอามาก่อนแล้วนะ
กาวนี่ก็มาแล้วพี่
อ่า เอามาแล้ว พวกก๊อกพวกไอ้ข้อต่อมาแล้ว อ่า อ่า บริการถึงที่เลยเนาะรวดเร็วทันใจนะครับผมร้านนี้ สุดยอดเลยชื่อร้านอะไรนะพี่
ไปเช้งชัยพานิชครับ
แสงชัยพาณิชย์ครับผม เนี่ยสามารถใช้บริการได้นะ แสงชัยพาณิชย์อยู่ที่บกสเนาะบกสเก่า นะ บริการประทับใจมากเลยรวดเร็วทันใจนะครับไม่มีการ แบบ <laughs> ถ่วงเวลา
ไม่เสียเวลาหน้าฝน
เออเพราะว่า
ทำได้เลย
สั่งก็อยากจะได้ของเนาะ ก็รีบมาส่งเลยนะครับผม งานบริการต้องอย่างนี้แหละครับผม ก็บริการรวดเร็วทับประทับใจก็ลูกค้าก็จะสั่งของเรื่อยๆนะ
ของเก่ากี่ฟุต
อ่า
ไม่เป็นไรค่อยเสริมเอา
อ่า พี่เขามาส่งคนเดียวนะครับผม มาคนเดียวบอกของเยอะน้อยๆแค่นี้คนเดียวสบายมากจิ๊บจ้อยนะ อ่าอ้าวเต็มเต็มจะยกช่วยเหรอลูก อ่า ก็จะทำการรีโนเวทหลังคานี่ครับผมเปลี่ยนหลังคาในส่วนนี้นะ แต่วันนี้ วันนี้เรา เอาเรามีพวกไอ้ทรายพวกอะไรไอ้ ไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะ โอ้ถ้ามีทรายนี่สั่งทรายเลยนะเนี่ย
ไม่ครับ
สั่งทรายสั่งหินอะไรนั่น
ไม่มีเลย
อ่า มีแต่วัสดุก่อสร้างนะวัสดุก่อสร้างที่เป็น
แต่ไม่ได้เอาทรายกับหินมาปูนไม่มี
อ่า ครับ ต้อง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องหมวยนะครับขอบคุณ อ่าบรรดาแม่ๆเนาะ อ่าหมวยอ่า อ่าญี่ปุ่นเนาะที่สนับสนุนอ่าสังกะสียี่สิบแผ่นแล้วก็ท่อด้วยเนาะ
ครับ
อ่า
ครบเรียบร้อย
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่าไปแล้วเนาะ
มาผู้เดียวเลย
มาคนเดียวลุยคนเดียวเลยนะ บริการรวดเร็วทันใจนะครับผม นี่ครับงานบริการต้องให้ทันใจลูกค้าเนาะ
แล้วมันเปิดข้างได้ละข้าง
อืม โอ้เอารถเอารถนี้มาเนาะรถนี้มันเข้าง่ายเนาะขับง่ายด้วย
พอดี
โอ้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะรถแบบนี้ เอาต้องเอาเป็นแบบต่อเป็นเป็นขายของนะข้างหลังเป็นหลังคา นี่ครับรถซูซูกินะครับผม ขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะครับ ออกได้ไหมนะ เซียนอยู่แล้วฝีมืออยู่แล้วโอ้โหฝีมือมากเลยจวดเดียวเลยนะ ออกไปเลยนะถ้าไม่ฝีมือจริงออกไม่ได้นะ เนี่ยโค้งปราบเซียนจริงๆนะครับผม โอเคครับก็ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องของ ที ซี Channel นะครับผมแล้วก็ขอบคุณบรรดาเหล่าแม่ๆเนาะที่ สนับสนุน สิ่งของเหล่านี้เนาะถ้าถ้าไม่มีแม่ๆเหล่านี้ก็ แอดต่อก็โดยลำพังของตัวแอดต่อเองก็ไม่มีเป็นไม่ก็เรียกว่าไม่มีเงินเพียงพอที่จะมาทำ เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้นะ ทุกคนนะครับที่มีส่วนในการช่วยเหลืออะไรต่างๆนานานะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะแล้วก็เนี่ยนะครับวันนี้น่าจะมีการทำ ในส่วนของพื้นนะ เดี๋ยววันนี้จะไปสั่งในส่วนของ ทรายกับหินนะครับผมส่วนทรายกับหินนะครับผมก็จะ มาทำในส่วนนี้นะครับผมทำส่วนพื้นให้เรียบร้อยก่อนเนาะเนื่องจากว่าพื้นเนี่ย มันแตกเนาะ พื้นมันแตกเราก็จะต้องทำพื้นให้มันเรียบร้อยทำให้มันเรียบนะให้มัน เพื่อที่จะให้น้องหมาได้มีโอกาสได้อยู่ตรงพักรอในช่วงรอที่ทำบ้านในตรงบริเวณนี้นะ แล้วก็จะ ต้องจัดการในส่วนนี้ก่อนเนาะเพราะว่าในส่วนนี้เราต้อง ทำให้มัน ดู แบบเด็กๆได้อยู่ได้เนาะ อ่าน้องขาวน้องขาวสวัสดีค่ะ น้องขาวกับเปรี้ยวอุ้ย น้องขาวน้องขาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ให้มาช่วยดูแลนมเปรี้ยวกับขาวค่ะ อือหือขาวน่ารักจัง อือหือ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเตือนนะครับทุกครั้งที่มีการอัปโหลดทุกท่านจะได้รับชมคลิปใหม่จากผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ขาวบ๊ายบายเลยโอ้โหขาว อือขาวเรียบร้อยเลย